สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาไวเคมไวนะครับ มีเรื่องสงสัยอีกแล้วครับ ผมกดติดตาม กดติดตามเพื่อนๆนะครับพอกดแล้วพอผมออกไป แล้วก็เข้าไป ตอบแล้วกดติดตามและรับชมใหม่ ก็เห็นเหมือนผมไม่ได้กดอ่ะผมก็ต้องกดติดตามใหม่อีก แล้ววันนี้ผมลองทดสอบดูเข้าไปที่รับชมของเพื่อนๆที่หน้าของเพื่อนๆอ่ะพอเข้าไปแล้วติดตามแล้ว แล้วผมก็ทำงานต่ออีกประมาณครึ่งวัน ผมก็เข้าไปหน้าเก่าช่องเก่าช่องเดิมอีก พอเข้าไปอีก ก็ให้ผมกดติดตามอีกไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะสัญญาณหรือว่าเป็นเพราะ คลื่นโทรศัพท์ไม่ดีหรือว่าเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ครับถ้าใครเป็นผู้รู้ แนะนำผมด้วยนะครับแล้วบอกผมด้วยเป็นเพราะอะไรเพราะผม ผมจำได้ผมคนคนนี้ช่องนี้ผมกดติดตามไปแล้ว แต่พอเข้าไปดูทีหลังอีกอ่ะ ก็เป็นเหมือนผมไม่ได้กดอ่ะผมต้องไปกดซ้ำอีกนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับช่วยบอกผมหน่อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ